สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านหาดนาค เจอกันกับครูพิกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย ขนาด รูปร่าง รูปทรง รูปวงกลมเป็นเส้นโค้งไม่มีมุมหรือเหลี่ยมค่ะ วัสดุทรงกลมรอบตัวได้แก่ ดวงอาทิตย์ ลูกบอล ห่วงยาง ล้อรถ นาฬิกา ประโยชน์ของวัสดุทรงกลม ทำรูปทรงขนม ทำล้อรถ ล้อทรงกลมเคลื่อนที่ได้เร็ว ของเล่นและเครื่องประดับ สี่เหลี่ยมเป็นเส้นตรง มีสี่มุม หรือมีสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ วัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัวได้แก่ หน้าต่าง หนังสือ ทีวี และธนบัตร ประโยชน์ของวัสดุสี่เหลี่ยม ทำกล่องบรรจุ ตู้เก็บของ กล่องเครื่องเขียน กล่องของขวัญ และรูปทรงของตัวบ้าน วงกลมและสี่เหลี่ยมแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ วงกลมเป็นเส้นโค้งไม่มีมุม ส่วนสี่เหลี่ยมนั้นเป็นเส้นตรง มีมุมสี่มุมและมีสี่เหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมเป็นเส้นตรง มีสามมุม หรือมีสามเหลี่ยมค่ะ วัสดุสามเหลี่ยมรอบตัว พิซซ่า แซนด์วิช เค้ก และก็เนยค่ะ ประโยชน์ของวัสดุสามเหลี่ยม กรอบพระ ทำขนมหน้าจั่วบ้าน นาฬิกา และสร้างเป็นพีระมิด วงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยมแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราเริ่มที่วงกลมกันก่อนเลยนะคะ วงกลมเป็นเส้นโค้งไม่มีมุมค่ะ ต่อมาเป็นสี่เหลี่ยม เป็นเส้นตรง มีสี่มุม แล้วก็มีสี่เหลี่ยมค่ะ และสุดท้ายคือสามเหลี่ยมค่ะ เป็นเส้นตรง มีสามมุม แล้วก็มีสามเหลี่ยมค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม เด็กๆ เห็นไหมคะว่ารูปร่าง รูปทรงมีความแตกต่างกันค่ะ แล้วก็มีวัสดุรอบๆตัวเราที่มีลักษณะแบบนี้เต็มไปหมดเลย เด็กๆเห็นวัสดุอะไรที่มีลักษณะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม และก็สามเหลี่ยม มาบอกครูพิกบ้างนะคะ หรือถ่ายรูปส่งมาให้ครูพิกดูก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูพิกมีเพลงรูปร่างรูปทรงมาให้เด็กๆฟังก่อนไปค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานและทบทวนบทเรียนนะคะ ครูพิกขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน